สวัสดีครับ สำหรับใครที่ต้องติดต่อกับชาวอินโดนีเซียนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอวันหยุดราชการในเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ ให้รับทราบกันนะครับ เพื่อจะได้เป็นการกำหนดตารางได้อย่างชัดเจนว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เขามีวันหยุดวันไหนบ้าง เราสมควรจะติดต่อไปหาเขาวันไหนบ้างนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับมีวันหยุดทั้งสิ้น สาม วันนะครับ ก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ และก็วันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับ โดยวันที่ แปด กุมภาพันธ์นั้นจะเป็นวันอิสเราะห์มิอราจนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ หรือก็คือวันที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับเดินทางจากนครมักกะฮ์สู่นครเยรูซาเล็มนะครับแล้วก็เดินทางจากเยรูซาเล็มนะครับขึ้นสู่ฟากฟ้านะครับเพื่อรับบัญญัติการละหมาดห้าเวลา ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่สุดของศาสนาอิสลามที่มุสลิมทุกคนจะต้องละหมาดวันละห้าเวลานั่นเอง ดังนั้นรัฐบาลอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นรัฐบาลของประเทศมุสลิมนะครับก็เลยกำหนดให้วันนี้เป็นวันสำคัญ และก็เป็นวันหยุดราชการหนึ่งวันนะครับส่วนวันต่อไปนะครับก็คือวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับวันนี้จะเป็น Cuti Bersama Tahun Baru Imlek นะครับ Cuti Bersama เนี่ยนะครับถ้าในความหมายของคำศัพท์มันจะแปลว่าหยุดด้วยกัน หรือหยุดพร้อมกันนะครับแต่ถ้าเราจะแปลให้เป็นภาษาไทยง่ายๆนะครับมันคือวันหยุดชดเชยนั่นเองนะครับชดเชยของอะไรครับ Tahun Baru Imlek นะครับ Tahun แปลว่าปี Baru แปลว่าใหม่ Tahun Baru ก็คือวันปีใหม่ Imlek ก็คือปีตามจันทรคติของจีนนะครับฉะนั้นมันก็คือแปลว่าตรุษจีนนั่นเองนะครับฉะนั้น Cuti Bersama Tahun Baru Imlek ก็คือวันหยุดชดเชยวันตรุษจีน นั่นแปลว่ามันจะต้องเป็นการหยุดชดเชยของวันตรุษจีน ซึ่งวันตรุษจีนขึ้นวันไหนครับก็คือวันที่ สิบนะครับวันที่สิบวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์เรียกว่าวัน Tahun Baru Imlek dua ribu lima ratus tujuh puluh lima Kongzili นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมีความหมายตรงตัวว่า Tahun Baru นะครับแปลว่าปีใหม่นะครับ Imlek นะครับก็คือปีตามจันทรคติแล้วก็ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับก็อันเนี้ยนะฮะจะเป็นการนับตามปีของจีนนะครับส่วนกงซีลีนะครับเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งจะมีความหมายว่า เดือนตามจันทรเดือนตามจันทรคติ หรือปีตามจันทรคตินั่นเองนะครับฉะนั้น สาม วันนี้นะครับถ้าใครจะต้องติดต่อกับชาวอินโดนีเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการติดต่อราชการหรือติดต่อทางธุรกิจนะครับ คิดว่าเราจะต้องเว้นวันเหล่านี้ออกไป ส่วนถ้าใครมีวางแผนเที่ยวจัดการเลยครับมันได้ตั้ง สามสี่ วันติดกันเลยนะครับบวกวันอาทิตย์เข้าไปด้วย ฉะนั้นฝากเป็นข้อมูลไว้นะครับ ถ้าใครสนใจคลิกไลค์คลิกแชร์คลิกติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเดือนอื่นๆมานำเสนอกันต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ Sampai jumpa แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ